สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมายกตัวอย่างวิธีการ ทำ ชิ้นส่วนที่มันไม่อยู่ในแนวแกนนะครับ แล้วก็นำไปบอกขนาดเพื่อทำการผลิตนะครับ เราจะบอกขนาดมันได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม อันนี้ก็ผมจะเริ่มจากการ 3D Sketch นะครับผม 3D Sketch ก่อนแล้วกันนะครับ โดยไปที่ Sketch นะครับ แล้วก็ไปที่ 3D Sketch นะครับ จากนั้นก็มา ที่จุด Origin นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง line นะครับ เพื่อที่จะบอกขนาดนะครับจาก จุดศูนย์กลางนะครับ อันนี้ผมสมมุติว่าผมจะเขียนเป็นเหล็กขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งนะครับ เหล็กของผมเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งแบบนี้นะครับ อยู่เส้นนี้นะครับ เส้นนี้ผมลบผมเปลี่ยน เป็น construction line นะครับ ผมเปลี่ยนแล้วก็ผมใช้วิธีการบอกขนาดนะครับขึ้นมานะครับ ในแนวแกน x นะครับ ในแนวแกน x นะครับ ในแนวแกน x นี้นะครับ อยู่ที่ 100 นะครับ 100 แล้วก็ในแนวแกน y นะครับ ออกมาทางในแนวแกน y เท่ากับ 240 นะครับ แล้วก็ในแนวแกน z นะครับ อยู่ที่ 200 นะครับ ผมจะ วาดเหล็กชิ้นหนึ่งนะครับ อยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับ โดยใช้คำสั่งนะครับคำสั่ง weldment เป็น เหล็กรางน้ำนะครับผมรางน้ำขนาด นี้นะครับ เป็นเหล็กรางน้ำประมาณนี้นะครับ เป็น light rib นะครับผม light channel นะครับ แล้วก็ alignment ด้วยตัวนี้นะครับ ในแนวแกน x นะครับ alignment ด้วยตัวเส้นในแนวแกน x นะครับ จากนั้นนะครับผม locate profile นะครับ ให้อยู่ตรง ตำแหน่งนี้นะครับ ได้ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ enter ไปนะครับ จากนั้นผมจะเจาะรูนะครับ ที่ตัวเฟรมตัวนี้อีกเหมือนกันนะครับ ผมเจาะรู อ้างอิงจาก จุด center นะครับ ลงมาเป็นระยะ ระยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมค่อยบอกนะครับผมตอนนี้ อยู่ที่ 15มิลลิเมตรนะครับ เจาะรูนะครับ แล้วก็ ระยะห่างตรงนี้นะครับ ให้มัน ทำการ ตั้งฉากกันนะครับ perpendicular นะครับ แล้วก็บอก ระยะห่างลงมานะครับ เท่ากับ 85 นะครับ แล้วก็ทำการเจาะรูครับผม เจาะรูเท่าไหร่นะครับ ก็หมุนดูนะครับ ให้มันทะลุ จากนั้นนะครับ ผมจะทำการเซฟนะครับ ผมเซฟนะครับผมเซฟตรงนี้เป็น ชื่อชิ้นงานนะครับ ผมมีอยู่แค่1ชิ้นนะครับ เราจะไปบอก drawing บอกยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็ผม ก็ใช้วิธีการก็คือ make drawing from part นะครับ file make drawing from part จากนั้นนะครับเลือก ตัว template นะครับ เลือก template ก็เลือกเป็น template ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ เราลองดึงด้าน front มาวางนะครับ ดึงด้าน side นะครับ ด้าน bottom นะครับ ด้านล่าง แล้ว ISO นะครับ จะพบว่ามัน อยู่คนละแนวกันหมดเลยนะครับ นี่ เราจะบอกขนาดพวกนี้บอกยังไงนะครับ บอกยังไง วิธีการนะครับ ต้องใช้ Auxiliary view ช่วยนะครับผม ต้องใช้ Auxiliary view ช่วย วิธีการก็คือว่า เราต้องทำ view ขึ้นมานะครับ เป็น 2 ครั้งนะครับ ก็คือเราต้อง ทำการ เซตมุม ทีละมุมนะครับ ให้มันอยู่ในแนวระนาบนะครับ โดย คลิกที่ ขอบนะครับ ด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ไปที่คำสั่ง Tool นะครับ จากนั้นมาที่คำสั่ง Align Drawing View นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง horizontal หรือว่า vertical ก็ได้นะครับ ในที่นี้นะครับผมเลือกเป็น vertical นะครับ นี่จะพบว่า มันตั้งฉากนะครับ ไปแล้ว 1 แกนนะครับ จากนั้นนะครับผมจะใช้คำสั่ง project view ออกมานะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อดูว่ามันมี มุมไหนนะครับที่สามารถ จะไปเล่นได้อีกนะครับเราก็ไปเล่นวิวนั้นอีก step หนึ่งนะครับก็ลบวิวเดิมให้หมดนะครับ ให้เหลือเฉพาะวิวที่ยังไม่ได้ตั้งค่านะครับนี่ ก็วิวนี้นะครับ ก็จะเป็นด้านเอียงนะครับก็จับทำให้มันตรงนะครับก็คือคำสั่ง vertical หรือว่า horizontal ก็ได้นะครับ ผมเลือกเป็น horizontal edge นะครับผม ก็คลิกที่edge นะครับแล้วก็เลือกเป็น horizontal edge นะครับ เลือกไม่ได้เลือกไม่ได้แสดงว่ามันเป็นขอบโค้งอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเลือก ขอบอื่นนะครับ นี่ horizontal edge นะครับนี่จะพบว่ามัน ถูกกดลงมาแล้วนะครับแล้วก็ทำการ project view ออกมาอีกนะครับเพื่อที่จะดูว่ามันถูกหรือยังนะครับถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่ามันเกือบถูกแล้วนะครับก็เหลืออีกวิวหนึ่งก็คือ เราต้องลบวิวตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ไปทำการ ตั้ง alignment view edge ด้านนี้นะครับให้มัน อยู่ในมุมฉากนะครับที่เราต้องการ xy นะครับก็คือ horizontal หรือว่า vertical ก็ได้นะครับผมเลือกเป็น horizontal edge นะครับ อันนี้เราก็คือได้แล้วนะครับได้แล้วเราก็ project กลับไปใหม่นะครับ project view กลับไปใหม่ นะครับเราก็ สามารถที่จะทำการ บอกขนาด เพื่อที่จะสั่งผลิตได้แล้วนะครับแบบนี้ นะครับ บอกได้เรียบร้อยเลยนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ก็บอกขนาดไปนะครับ ผม นี่นะครับ ไล่บอกขนาดไปเลยทีละสเต็ปนะครับ ประมาณนี้นะครับวิธีการนะครับในการ บอกขนาด ชิ้นส่วนที่ไม่ได้อยู่ใน แนวระนาบ ใดระนาบหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ